ทัพนักตบลูกยางสาวไทยกับญี่ปุ่นถือได้ว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาอย่างยาวนานนะคะแถมเมื่อ สี่ ปีก่อนในศึกคัดเลือกโอลิมปิกลอนดอนเกมส์ญี่ปุ่นยังฝากความเจ็บช้ำให้กับทีมไทยอย่างมากหลังนัดสุดท้ายพ่ายกับเซอร์เบียไปอย่างน่ากังขาทำให้ทีมไทยพลาดโอกาสทองผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายหนแรกในชีวิตอย่างน่าเจ็บใจ ดังนั้นเกมวันนี้ต้องเจองานหินชิ้นโตแต่สาวไทยพร้อมสู้ไม่มีถอยค่ะแม้ว่าจะเป็นรองเจ้าภาพหลายด้านสามนัดที่ผ่านมาทำได้เพียงชนะหนึ่งแพ้สองส่วนเจ้าภาพฟอร์มเพิ่งสะดุดนะคะเมื่อวานนี้พ่ายกับเกาหลีใต้ไปทำให้กำชัยสองนัดแพ้หนึ่งนัดแต่ยังได้เปรียบเล่นต่อหน้ากองเชียร์นับหมื่นคนในบ้านของตัวเอง ส่วนผลงานทั้งสองทีมเจอกันบ่อยครั้งทั้งในแมตช์ระดับโลกและเอเชียค่ะซึ่งครั้งสุดท้ายที่ไทยเราเอาชนะได้ก็ต้องย้อนไปเมื่อสามปีก่อนในศึกชิงแชมป์เอเชียที่นครราชสีมาชนะไปด้วยสกอร์สามต่อศูนย์เซตส่วนครั้งล่าสุดในเวิลด์กลางปีที่ฮ่องกงปีที่แล้วนี่เองนักตบแดนอาทิตย์อุทัยกำชัยสามเซตรวดค่ะ ค่ะและตอนนี้เราก็อยู่กับน้องแนนทัดดาวนึกแจ้งนะคะซึ่งในรายการนี้คัดเลือกโอลิมปิกเกมเธอนั้นเข้าร่วมการแข่งขันเป็นครั้งแรกค่ะแล้วในวันนี้ค่ะทีมสาวไทยเราก็จะลงสนามเจอกับญี่ปุ่นเจ้าภาพต้องมาติดตามกันนะคะว่าน้องแนนจะมีทัศนคติยังไงในการที่จะเจอกับญี่ปุ่นเย็นวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะน้องแนน
สวัสดีค่ะ
ค่ะเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะตื่นเต้นบ้างไหม
ตื่นเต้นค่ะก็ตื่นเต้นมากจากที่แบบปีที่แล้วไม่ได้แข่งกับรุ่นพี่ทีมชาติปีนี้ก็กลับมาเล่นก็ตื่นเต้นแล้วก็ได้ลงสนามแมตช์นี้แมตช์แรกด้วย
ค่ะ
ใช่
เย็นวันนี้จะเจอกับญี่ปุ่นแล้วค่ะกังวลไหมเพราะว่าเราเคยชนะเขาเมื่อสามปีก่อนอ่า
ใช่ค่ะ ก็กังวลอยู่นะคะเพราะว่าเป็นแข่งที่บ้านเขาด้วยกองเชียร์เขาน่าจะเยอะแล้วก็เขาก็ฟอร์มฟอร์มของเขากำลังดีแบบชนะรวดแบบนี้
ค่ะ
แต่เราก็จะ เตรียมเกมเต็มที่เกมรับเต็มที่เขาจะเน้นเสิร์ฟเน้นอะไรแล้วก็พร้อมที่จะสู้ค่ะ
ค่ะ อือฮึมีตัวไหนน่ากลัวคะ
หมดทุกตัวเลย <laughs> มันมีตัวโค้งโค้งเขาดีทั้งสองตัวแล้วก็ตัวบีหลังใช่ค่ะคือเขาตีฉลาด
ค่ะ
ตีแรงตีหนัก
อือฮึ สำหรับในส่วนตัวของเราเราคิดว่าเรามั่นอกมั่นใจขนาดไหนที่จะเอาชนะเขาได้ในเกมนี้เพราะว่า คือโอกาสที่เราจะได้ตั๋วไปริโอเกมเนี่ยมันค่อนข้างน้อยซึ่งดังนั้นนัดนี้เราต้องเอาชนะให้ได้ค่ะ
ก็มั่นใจค่ะมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็จะสู้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันสู้เต็มที่เพื่อที่จะชนะให้ได้อีกทั้งสี่แมตช์ คือเราต้องสู้ให้ได้ค่ะเพราะว่ามันก็มีโอกาสน้อยแล้วทีนี้ก็ ไม่ถ่ายแล้วค่ะสู้อย่างเดียวเต็มที่
ค่ะและนี่ก็คือทัศนคติของน้องแนนทัดดาวนึกแจ้งหนึ่งผู้เล่นคนสำคัญของทีมสาวไทยเรานะคะก็มาลุ้นมาติดตามกันค่ะว่าทีมลูกยางสาวไทยเราวันนี้จะสามารถลงสนามเอาชนะญี่ปุ่นได้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าหลังจากก่อนหน้านี้เคยทำสำเร็จในศึกชิงแชมป์เอเชียเมื่อปี สองพันสิบสาม ที่ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพนะคะ และก็ทีมไทยก็จะลงสนามในเย็นวันนี้ค่ะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยนิวัฒน์ สุริยะถ่ายภาพโสภิตทุยเวียงรายงานจากกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นค่ะ